โอ้ มันสวยงาม
ดูทุกคนดูดูดู
ป่าตาดนะจ๊ะวันนี้
ที่บรรเลงในหัวใจ
ป่าตาดนะจ๊ะ
เสื้อก็ไม่บังเนี่ย
โอ้ชันนะคะ ชันนิดนึงค่ะ อาจจะมีน้องมัคคุเทศก์พาขึ้นมานะจ๊ะนี่
ทางด้านนี้นะครับจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทองหยดนะครับ หรือพระครูสันติธรรมโกศลครับท่านเป็นผู้ที่ค้นพบที่นี่คนแรกครับพศ 2522 ครับ และเริ่มขุดเจาะในปีพศ 2527 ครับ ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วครับ
ครับ ถ่ายรูปรวมไหมคะ เอาถ่ายรูปรวม
ถ่ายตรงรูนั้น
นี่คือปากถ้ำนะคะเขาเรียกว่าปากถ้ำนะจ๊ะตอนนี้ ทัวร์ คณะทัวร์ของเราตอนนี้มาถึงปากถ้ำแล้วนะคะทุกท่าน
ตรงนั้นเหรอ
โอเคเข้าไป
ข้างบนสวย
ไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลยพี่ลิน หุบป่าตาด
ถ่ายวัดนี่นะ อยุธยามีคน
หมอ
เห็นองค์พระเต็ม
รอน้องก่อน
หนูจับด้วย
โอ้ย อันนี้คือปากถ้ำนะคะ
อันนี้คือถ้ำหินปูนครับ
อ๋อ
เราจะผ่านถ้ำมืดประมาณ 50-60 กิโล
โอ้ไม่เยอะครับไม่เยอะ
แค่หน่อยเดียวครับ
50 เมตรแค่50 กิโล
เบาๆค่ะเบาๆโอ้แสง ตายแล้ว หนู
ได้นะคะ
อุ้ยดูดิ เขาหินปูน อุ้ย อู้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็น เนาะ อุ้ยยี่แม่ม
อุ้ยมีน้ำหยดลงมาด้วย ขาเข้ามืดขาออกจะเห็นเพราะว่า ขาออก ออกทางเหรอทางนี้แหละแต่เรา กิโลไม่ต้องไปไหนแล้ว ระวังเหยียบก้อนหินนะคะ
อ๋อ
ด้านบนนะครับก็จะเป็น
ออกมาแล้ว
เจาะของหลวงพ่อทองหยดครับ ที่นี่นะคะใช้เวลาขุดเจาะประมาณ1 ปีเศษครับใช้ระเบิด3ลูกในการขุดครับ
จอดตรงนี้เองเหรอคะ
ใช่
อ๋อ อู้ท่านเก่งมากเลย หินแน่นขนาดนี้ ท่านมีความแบบพยายามมาก
เจาะเอง
เจาะเองอ่ะ ว้าวโถ
ยืนตรงที่หน่อย
อู้ my god มันชันอย่างนี้ <laughs> โอ้ตายแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะครบแล้วค่ะไป
คุยเลยคุยเลยฟังอยู่ ฟังอยู่ตรงนี้อยู่แล้วลูก ถ่ายขึ้นมา
ครับ เมื่อก่อนนี้มันจะมีหลังคาถ้ำอยู่ครับ และเนื่องจากหลังคานี้ถูกกัดเซาะครับเลยร่วงลงไปด้านล่างครับ เกิดเป็นหลุมยุบหรือหุบครับ ถ้าเราสังเกตทางด้านล่างนะครับจะเห็นลักษณะคล้ายใบมะพร้าวนะครับ
อ๋อ
จะเป็นใบของต้นตาดครับ ตาดหรือตาวเป็นพืชตระกูลปาล์มหนึ่งต้นมีอายุจำกัดที่ 23 ปี ต้นเขาจะผลเมื่อต้นอายุ 15 ปี และต้องรออีก4 ปีจึงได้ทานผลเขาครั้งหนึ่งครับ ผลของเขาเปลือกด้านนอกจะคล้ายๆลูกหมากด้านในจะคล้ายๆลูกชีสลูกจากครับ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันตรงนี้
มีทุกอันอ่ะแต่เราไม่เคยถ่าย แต่เราไม่เคยถ่ายกันไงเราทำไม่เป็นไง
เออ
เดี๋ยวให้ลูกหลานสอนที่
มันต้องมีค่าครูค่าสอน
อ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ
อู้ลงไปแล้วนะจ๊ะ
เดินสวยๆจ้ะ ลูกชิดเหรอ
ตาลหรือตาล
เขามาทางนั้นแล้วไงเราต้องไปทางนี้
อุ่น
สวยนะตรงเนี้ย
ที่ นี่เป็นถ้ำเหรอ ระวังหินโค่นนะคะ โอ้โห โอ้ มันสวยงามอย่างนี้ล่ะธรรมชาตินะ เอากล้องนะก็ได้ ดูทุกคนดูดู